สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ หก เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ สามกับหก ห้ากับแปด เราจับ ห้า กับ แปด ให้เด้อ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก สองแปดหก สามห้าหนึ่ง ห้าสามหก สามหกศูนย์ จับคู่กับสามหกกับห้าแปด สามห้ากับหกแปด สามแปดกับห้าหกนะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า หนึ่งสี่สอง สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง สามสี่หก นะคะ จับคู่ก็หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สามหกหกสามนะ เช้ากับบ่ายสามกับหกมาเหมือนกันนะคะ ต่างกันหนึ่งกับสี่ ห้ากับแปดเด้อ จับคู่ลุ้น วี ไอ พี เอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมามันก็มีเข้ามีออกเด้อ มีเข้ามีหลุดเด้อ เข้าทุกวันก็รวยทนเลยเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ ทำให้ดูฟรีๆเด้อ กำลังใจมีให้หน่อยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ